มื้อนี้สิมาขุดเผือกเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาทุกๆคนไปขุดเผือกเนาะ ขุดเผือกไว้เฮ็ดกับข้าวแล้วล่ะ นี่นะ โคกหนองนาของ Kaikhan Banthung เนาะ จากเมื่อก่อนน่ะมันเป็นทุ่งนานะจ๊ะ เปลี่ยนทุ่งนาเป็นบ่อเลี้ยงปลา เป็นสวนนี่นะ จากไฮ่นาเฮานี่ล่ะ เปลี่ยนจากนามาเป็นสวน มาเป็นบ่อเลี้ยงปลาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าช่วงนี้นะ ก่อนสิไปเนาะ เฮาเอาขยะมาถิ่มนำเด้ เป็นเปลือกหน่อไม้ เฮาก็สิเอามาเฮ็ดเป็นฝุ่นเป็นหยังนี่ล่ะนะ เป็นเปลือกหน่อไม้นะ ระหว่างทางเนาะ ระหว่างทางไปนี่ ระหว่างทางไปนี่เฮากะเอาพวกนี้มาถิ่มเป็นฝุ่นก่อนคือกันเนาะ พวกเปลือกไอ้นี่นะ เปลือกหน่อไม้นี่ล่ะ นี่นะ เฮาเอามาถิ่มใส่โคนต้นกล้วยต้นไม้ไว้นี่ล่ะ ให้เป็นฝุ่นเนาะค่ะ เฮากะมาถึงป่าเผือกแล้วเนาะ นี่นะ ป่าเผือกของเฮา อยู่ตามคันบ่อตามแนวทางนี่ล่ะ นี่นะ กะลองเบิ่งแหละ อันนี้มันอยู่ในระหว่างทางเนาะ มันกะ อันนี้แน่ เฮากะสิลองขุดเบิ่งแหละ ป่าเผือกเด้อ ป่าเผือก
หอมบ่
มีหัวบ่ดอก
มีแค่นี้
เออ ใส่ตะกร้าเลย เออ นี่หัวหนึ่ง กิน เอาในทางนี้ออกก่อน แค่นั้นล่ะ มันก็บ่ไข่ มันก็บ่ไข่
เป็นเปลือกหอย มันบ่แม่นเปลือกน้ำเขาได้
เออ สั่งเอามาใส่ตะกร้าโลด
นี่บ่ เอา
บ่ พุ้น หัวข้างในพุ้นน่ะ
นี่
บ่ ข้างในในพุ้น มันสิมีหัวใหญ่หัวหยังเต็มอยู่เด้ นี่ก็หัวใหญ่นี่ เห็นบ่นี่ ต้นใหญ่หัวใหญ่ ข้างในใน นี่ นี่หัวนี่ นี่ เอาออกมาเบิ่งนี่ หัวหนึ่งนี่ มีหัวบ่ หรือว่าบ่มี มีหัวบ่
มันมีแล้วเผือกแบบนี้
จางมันเอามากินแกงลำมัน ลำมันก็กิน
มันสิเอาอีกอยู่บ่
บ่โอ้ยมึงก็ได้ อ่ะพอละอ่ะนี่ ได้แล้วเผือก
มันเป็นเผือกหอยมันบ่
เฮาขุดแล้วเนาะนี่เฮาขุดมาแล้วนะ ใส่ตะกร้าเมื่ออันนี้เฮาก็เอาออกเก็บขยะก่อนเนาะ เก็บขยะเก็บหยังก่อนนี่ได้แล้ว นี่ตะกร้าเมื่อเลยตะกร้าเผือก ก่อนเมื่อเนาะเฮาก็เอาผักขะแยงเมื่อน้ำเนาะค่ะเนาะนี่นะเด็ดผักขะแยง เด็ดผักขะแยงกลับบ้านด้วย ผักขะแยงเฮานะมี หลายป่าอยู่นะ กะ ไก่ป่าใดก็เก็บป่านั่นล่ะไก่โน่นใดก็เก็บโน่นนั่นเนาะ ผักขะแยง นี่นะเผือก คือเฮามาฝานเอาแต่หัวมันน่ะเนาะ แล้วก็การนิดหน่อยนะการเอาบ่หลายเนาะค่ะเนาะเฮากะกินแต่หัวเนาะค่ะ มันนกเด้อค่ะมันนกเฮากะสิเฮ็ดกับข้าวแหละเฮาสิแกงเนาะแกงมันนกใส่เผือกใส่ไก่นี่ล่ะ เป็นการแกงลาวๆเนาะค่ะเฮาขูดเปลือกออกเนาะค่ะเนาะเฮาลอกเปลือกนั่นล่ะ ลอกเปลือกออก สำหรับมันนกมันสิออกลื่นๆออกลื่นๆเนาะค่ะเนาะ มันจะเป็นเมือกๆมันจะลื่นๆเนาะ นี่ล่ะเฮาขูดเฮาลอกเปลือกออก ที่ได้ประมาณนี้ แล้วเนาะค่ะ ลอกเปลือกมันแล้วเนาะ เฮาก็ล้างแหละ ลอกเปลือกออกแล้วเนาะค่ะเนาะแล้วเฮาก็เตรียมตัวแกงเนาะเฮ็ดกับข้าว เฮาจะแกงร่วมกันเลยเนาะค่ะเนาะระหว่างเผือกกับมันเนาะ อันนี้มันเนาะอันนี้เผือกเฮาแกงร่วมกันเลยเนาะ ใส่ไปเลยเนาะข่าตะไคร้ใบมะกรูดขมิ้นแล้วก็ ปลาร้าเกลือ ผงเอียงก็แล้วแต่นะแล้วแต่สิใส่เนาะค่ะเนาะตามเครื่องปรุงนั่นล่ะ เราใส่ไก่เนาะค่ะ เป็นไก่ชิ้นๆน่ะหั่นชิ้นๆน่ะ พอแต่น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ไก่เลยเนาะ เผือกกับมันเนาะค่ะนี่ เฮากะหั่นหั่นหั่นพอดีคำมันละ รวมกันแล้วนะจ๊ะ เผือกกับมันรวมกันแล้ว นี่เนาะ พอเดือดแล้วเฮากะใส่เผือกใส่มันลงไปเลยเนาะค่ะ มันย้อนแสงเนาะค่ะเนาะ มันกะบ่ค่อยอันนี้ เผือกมัน ผักชีลาว ผักขะแยงเนาะค่ะ มื้อนี้เฮากะสิใส่ทั้งสองอย่างเลยเนาะ ก็ให้ดูเผือกดูมันนะว่าสุกหรือยังนะ ถ้าเผือกถ้ามันสุกอะ เราก็ใส่ผักขะแยง ใส่ผักชีลาวได้เลย อันนี้ให้ดูมันนะ ดูมันกับดูเผือกอะไร เทคนิคการแกงเผือกแกงมันบ่ให้คันเนาะค่ะเนาะ นี่นะ ถ้าแม่นว่ามันเปื่อยแล้วนะ เผือกมันเปื่อยแล้วนี่ เฮาใส่ของเปรี้ยวได้เลยเนาะ ของที่มีรสเปรี้ยวนะ ก็คือมะขาม ผักติ้ว ยอดมะขามก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย เราใส่ไปเลยนะ ถ้าใครที่กลัวคันนะ แต่ว่าต้องรอให้ผักเปื่อยก่อนนะ ตอนท้ายเนาะค่ะ ตอนท้ายเฮาใส่ผักขะแยง ผักขะแยง ผักชีลาวเนาะ ใส่ไปเลย นี่ล่ะ อันนี้ก็ถือว่าสุกแล้วนะ พร้อมกินนะ พร้อมกิน แกงเผือกแกงมันเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะ แกงเผือกแกงมันใส่ไก่ นี่ก็พร้อมกินแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่นะ หน้าตา หน้าตาแกงเผือกแกงมันเนาะ ส่ำนี้ล่ะ กินได้เลยเนาะค่ะเนาะ แกงเผือกแกงมันใส่ไก่เนาะค่ะ เผือกสุกแล้ว มันสุกแล้ว ไก่สุกแล้วเนาะ เนี่ย ก็กินได้ นี่แหละ กับข้าวอีสานอีสานเนาะค่ะเนาะ อาหารว่างเฮากะบักหุ่งสุกอีหยังนี่เฮาก็กินไปเนาะ กล้วยสุก บักหุ่งสุกจั่งซี้นะ กะแล้วแต่สิมีน่ะ เฮาก็กินไปตามที่มีเนาะค่ะ